大家好，
สวัสดีทุกคน
盂兰盆节
ฉลองดวงวิญญาณก็คือ
也是佛欢喜日，
วันแห่งความสุขของพระพุทธเจ้า
在台湾
ในไต้หวันเรียกว่าเทศกาลจงหยวน
也叫中元节。
จุดกำเนิดวันแห่งความสุขของพระพุทธเจ้า
佛欢喜日的起源
เกิดขึ้นจากผู้ปฏิบัติธรรม
是来源于佛教修行人、
บำเพ็ญบุญกุศลครั้งใหญ่
修行的高僧大德们，从4月15到7月15，
ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม
有一个叫结夏安居的
เรียกอีกอย่างว่าการฝึกภาคฤดูร้อนแบบปิดกิจกรรม 100 วันแบบนี้
闭关修行的这样的百日活动。那么7月15
วันที่ 15 กรกฎาคม เป็นวันที่ผู้ปฏิบัติธรรมจำศีลออกจากการภาวนา
是闭关的修行人出关圆满的时候，也是证悟成佛的时候
และคือช่วงเวลาที่ตรัสรู้ได้
所以在这个日子
วันนั้นจึงเรียกอีกอย่างว่า
叫做佛欢喜日。
วันแห่งความสุขของพระพุทธเจ้า แล้วทำไมถึงดีใจล่ะ
那为什么欢喜呢？
เพราะว่าการที่ผู้ปฏิบัติธรรม
因为修行圆满
ปฏิบัติสำเร็จแล้ว
而欢喜，因为能够开始
เพราะมีความสุขที่สามารถเริ่มช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายได้
利益众生而欢喜，因为智慧
เพราะด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์
和功德圆满
และคุณธรรม
而欢喜，因此称为
จึงเรียกว่า
佛欢喜日。
วันแห่งความสุขของพระพุทธเจ้า ในสมัยโบราณ
在古代的时候
พระศากยมุนีพระพุทธเจ้าทรงมีพระสาวกคือพระมหาโมคคัลละ
释迦牟尼佛有一位神通第一的弟子，叫做目犍连尊者。
ผู้มีพลังเหนือธรรมชาติที่หาตัวยาก
有一天，
มีวันหนึ่ง
也正是在这个7月15即将到来的日子的时候，
วันที่ 15 กรกฎาคม เมื่อเวลาของวันนี้กำลังมาถึง
他进入禅定，
ขณะที่เขาเข้าสู่การทำสมาธิ
就发现母亲
เขาเห็นแม่ของเขาในนรก
在地狱之中，正在受地狱的
กำลังถูก
那个狱卒的惩罚呀。
ผู้คุมนรกทรมาน
他就非常的伤心，
เขาโศกเศร้าอย่างมาก
就去
เลยเข้าไปช่วยแม่ของเขา
援助母亲。他就
จึงใช้พลัง
变出一碗饭来，
ส่งชามข้าว ให้กับแม่ของเขา
喂母亲。当
แต่เมื่อข้าวเข้าไปในปากของแม่
送到母亲嘴里的时候，这些米饭
ข้าวก็กลายเป็นถ่านที่ไหม้เกรียม
化为炭灰，他真的没有办法，
เขาไม่สามารถทำอะไรได้แล้วจริงๆ
赶快
เขารีบคลานกราบ
匍匐在地
ต่อหน้าพระพุทธเจ้าอย่างหมดหนทาง
请教佛陀，说佛呀，
พระพุทธเจ้าโปรดชี้ทางให้ฉันช่วยแม่ของฉันได้ไหม
请佛陀指引，怎么样救我母亲？大慈大悲的佛
พระพุทธเจ้าผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตากล่าวว่า
就给他说，用你一人之力实在无法
พลังของคุณคนเดียวไม่สามารถช่วยได้
这样，
แต่มีผู้ปฏิบัติธรรมมากมายที่นี่
我们这里这么多的修行人，这么多人都已经开悟成就的
ผู้คนมากมายได้เริ่มตรัสรู้แล้ว เป็นพระอรหันต์นักรบพระโพธิสัตว์
罗汉、金刚菩萨们
พระโพธิสัตว์ผู้มีคุณธรรมทั้งหลายเหล่านี้ได้ใช้พลังของการปฏิบัติธรรมพลังของคุณธรรมและพลังธรรมชาติเหนือธรรมชาติรวมพลังไปช่วยแม่ของคุณด้วยกัน
这些大德们，用众人修行的力，众人修行的功德，众人修行的神通，一起去解救你的母亲，才可能有效。
แม่ของคุณถึงจะรอด ทุกคนรวมใจกันภาวนาให้แม่ของเขารอด
大家共同为他母亲祈福。
ถวายไฟ
点灯
สวดมนต์และทำบุญกุศล
念佛做功德他的母亲才得救。
แม่ของเขาได้รับการช่วยเหลือ
正是佛陀的大慈大悲，
ด้วยความเมตตากรุณาของพระพุทธเจ้า ประตูนรกจึงเปิดทุกวันที่
才使地狱之门
15 กรกฎาค
在7月15
มรอยแยกที่เปิดออก
打开了一条缝隙，
เพื่อให้สรรพสัตว์ที่ทุกข์ทรมาน
让这个地狱中有缘分的这些众生有机缘
มีโอกาสหลุดพ้น
能够解脱出来。我们就去
หากพวกเราไปถวายภัตตาหาร
供养十方广大的
ให้ผู้บำเพ็ญ10ทิศ
修行大德们，借佛光，
ใช้แสงสว่างของพระพุทธเจ้า
借这些大德们的
คุณธรรมปัญญา
修行的功德、智慧、
และพลังธรรมเหนือธรรมชาติ
神通和法力，能帮助我们，
จะสามารถช่วยให้เรา
使我们的
ทำให้พ่อแม่ของเราบรรพบุรุษของเรา
父母、历代祖先，乃至我们前7世的父母，
พ่อแม่จากอดีต7 ชาติที่แล้ว
都能够
ล้วนหลุดพ้นจากนรกได้
解脱成就，
ไม่ต้องได้รับความทุกข์ทรมานจากนรกอีกต่อไป
不受地狱之苦。那对于我们
สำหรับพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลก
还健在这个活在世间的
พ่อแม่ของเราหรือปู่ย่าตายายทั้งหลายที่ยังอยู่กับเรา
我们的父母或者是爷爷奶奶、祖辈们做这样的
ให้ถวายแบบนี้
供养，做这样的功德，
ให้ทำบุญกุศลแบบนี้ให้พวกเขามีสุขภาพที่แข็งแรงอายุยืนยาวอย่างกับภูเขา
使他们能够健康长寿，寿比南山。也
การทำบุญกุศลในครั้งนี้
借这个功德，能够将我们曾经伤害过的
สามารถจะทำให้สิ่งที่เราเคยเจ็บปวด
一切冤亲债主，
ถูกเอาเปรียบจากเจ้าหนี้
伤害过的一切生灵，
หรือเคยผ่านความเจ็บปวดทั้งหมด
让他们
ให้พวกเขาหลุดพ้น
也能够得以解脱，也消除我们的
ลบล้างบาปกรรม และกรรมด้านลบของเรา
罪过和业力。
ในคัมภีร์พระไภสัชยคุรุ
在药师经中，佛陀指引我们，
พระพุทธเจ้าทรงชี้แนะพวกเรา
在药师佛前
จุดดวงไฟ
点
หน้าพระไภสัชยคุรุ
光明灯，点49天，
49 วัน
让这个49天之中
ทำให้ไฟใน 49 วันนี้ไม่ดับไม่ขาดไม่สิ้นสุด
不灭不断不绝
ความทุกข์ในใจของเราก็จะหลุดพ้นไป
就能够解脱烦恼，成就事业，
ความสำเร็จและความปรารถนาของเราก็จะสำเร็จ
成就愿望的这样的功德目的。在《佛说
ในพระสูตรพระพุทธเจ้ากล่าวว่า
施灯功德经》中
การทำบุญดวงไฟ
所说，这个供灯者
ว่า บุญกุศลที่บรรลุนั้น
功德福德无边无量，无法计算的功德。
ไม่มีที่สิ้นสุด คุณธรรมไม่สามารถคำนวณได้
欢迎大家
ขอเชิญทุกท่านร่วมจุดไฟที่ศูนย์วิปัสสนา
来我们的禅堂道场点灯，为自己做功德。
เพื่อสะสมบุญให้แก่ตนเอง
我们的
บรรพบุรุษของเรา
祖宗，我们的父母，
พ่อแม่ของเรา
他们吉祥了，
ให้พวกเขาสงบสุขและเป็นมงคล
自在了，
ในอนาคตของพวกเราจะได้รับชีวิตที่สงบสุข
我们的未来才可能自在，我们的子孙
ลูกหลานของพวกเราจะได้รับคุณธรรมที่เท่าเทียมกัน
才可能得到同样的功德。所以在供养
ดังนั้นในเวลาการถวายภัตตาหารผู้บำเพ็ญ10 ทิศ
十方修行大德的时候，主要是供养修行人所需所用的东西，
ที่สำคัญเราสามารถถวายสิ่งที่จำเป็นต้องใช้
比如说
เช่น
钱，
เงิน
甚至衣服、床铺、
เสื้อผ้าเครื่องนอน
食物、
อาหาร
鲜花、
ดอกไม้ธูปเทียน
香烛，修行的住房
ที่พักอาศัยหรือศูนย์ปฏิบัติธรรม
乃至道场，用自己的真正的发心
เราถวายให้ผู้ปฏิบัติธรรมด้วยความจริงใจ
供养修行人，让修行人
ทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมบรรลุได้เร็วยิ่งขึ้น
能够快速的成就成佛，我们将是
พวกเราจะสามารถสัมผัสถึงแสงสว่าง
沾得佛光，功德无量。
บุญกุศลไม่มีที่สิ้นสุด
因此，在去
ดังนั้นเมื่อเราเสนอให้ผู้ปฏิบัติธรรม
服务修行人、服务
เสนอให้ครู
修行的师父、
เสนอให้สถานที่ประกอบพิธีศาสนาช่วยเหลือสิ่งมีชีวิต
服务道场、利益众生的这个过程之中，
จริงๆแล้วก็เป็นการทำบุญกุศล
其实也是我们做功德，甚至是做修行的
จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการปฏิบัติธรรม
最好的机会。让修行人欢喜自在，
ให้ผู้ปฏิบัติธรรมมีความสุขและสงบ
即是让佛欢喜自在。
คือการทำให้พระพุทธเจ้ามีความสุขและสงบ
佛欢喜自在，
พระพุทธเจ้ามีความสุขและสงบผู้ถวายก็เป็นอย่างนั้น
供养人就会欢喜自在。愿我点燃
ฉันปรารถนาให้จุด
慈悲光明之灯，
แสงสว่างแห่งความเมตตา
愿有缘的众生
ปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายปราศจากความมืดมิด
能够远离黑暗，
ไกลจากทุกข์
远离痛苦，远离
ไกลจากความเจ็บปวด
病痛，远离一切烦恼，
ไกลจากความกังวลทั้งปวง
一切美好
ความดีทั้งหมดทำให้
皆能成就，健康长寿，
สุขภาพแข็งแรง
吉祥如意。
เป็นมงคลและสุขสมหวัง
愿我们
ฉันหวังว่าพ่อแม่ของพวกเราทุกคนบนโลก
一切世的父母皆能解脱，
จะได้รับการปลดปล่อย
往生天国
และเกิดใหม่ในสวรรค์
极乐世界，不在
ไม่ตกอยู่ใน
恶道之中。
ความชั่วร้าย
愿点此灯的修行者，在此生
หวังให้ผู้ปฏิบัติ บรรลุการตรัสรู้ที่สมบูรณ์
最快速的得到
โดยเร็วที่สุดในชีวิตนี้
圆满成就。